อืม
พับแล้วมันก็แข็งอยู่นะแต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็พยายามงอแล้วมันจะ เราต้องใช้แรงมากขนาดไหนวะกว่าจะพับแล้วก็บิดแล้วก็พับอื้อหือมันจะ น่ารอด <laughs> ถือว่ารอดเนาะ
เส้นเอ็นตึงพอสมควรเลย
จริงพี่ เนี่ยพี่ไอ้ต้นไม้แบบนี้ใช่ปะน้องแม่งโคตรกลัวเลยแล้วน้องนึกถึงไอ้หนังเรื่องอะไรปรสิตอะไรสักอย่างแล้วแม่งแบบโอ้ยขนลุก ใช่ไหมไอ้ต้นไม้แบบนี้ก็ขนลุก ใบเตยอะไร
ปรสิตแอบแฝงอ่ะ
เออใช่ดูดิไอ้ที่รากมันหยิกหยิกหยิกอะไรเงี้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลย
อืม
จริงๆเราก็
มันเหมือนมันดูเหมือนว่ามันกำลังจะเลื้อย
ใช่มันเหมือนเลื้อยแบบโอ้ยน่ากลัว แบบ เหมือนไอ้แมงมุมทะเลอะไรสักอย่างมันแบบนี่เคยหยีอะไรไม่รู้
อืม ขนาดดิ้นขนาดมันอยู่เฉยยังดูสยองถ้ามันดิ้นมาด้วย
ใช่ถ้ามันดิ้นแบบอื้อหือไม่อยากคิดสภาพอะ แต่ถ้าเป็นแบบ
แล้ว แล้วถ้ายิ่งดิ้นเราก็ตอนกลางคืน
อือหือไม่ไหว